ตรง เรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
อ่านั่งลง
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะสวัสดีนะคะนักเรียนนะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของส่วนประกอบของประโยคการบ้านที่คุณครูให้ไปเสร็จกันไหมเอ่ย
เสร็จค่ะ
โอ้โหอ่ะใครเสร็จปรบมือให้ตัวเองนะคะแล้ววันนี้ครูก็จะมาสืบเนื่องต่อในชั่วโมงที่แล้วชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องส่วนประกอบของประโยคไปใช่ไหมคะแล้ววันนี้ครูจะพาพวกเรามาฝึกแต่งประโยคกันแต่ก่อนที่เราจะแต่งประโยคนั้นครูมีกิจกรรมให้พวกเราเล่นอยากเล่นไหมคะ
อยาก
อยากเล่นอ่ะกิจกรรมแรกนะคะชื่อกิจกรรมว่าบ้าใบไขประโยค ใครอยากเป็นคนบ้าขอตัวแทนหนึ่งคนออกมาเลยอ่ะเด็กหญิงจีนนะคะออกมาแล้วเอาปรบมือให้เพื่อนนะคะเพื่อนเป็นผู้กล้าเพื่อนจะมาเป็นคนบ้านอกจากบ้าไม่พอเป็นคนใบ้ใบ้นี่คือพูดได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้กิจกรรมบ้าใบ้ไขประโยคนี้นะคะครูจะให้จี๊ดเนี่ยเป็นคนบ้าใบ้ ใบ้ท่าซึ่งเพื่อนๆในห้องจะต้องไขว่าเพื่อนใบ้ท่าอะไรแล้วเราจะช่วยกันแกะถอดมาเป็นประโยคอ่ะพร้อมยัง อ่ะประโยคแรกจี๊ดเลือกก่อน อ่ะ อย่าให้เพื่อนเห็นนะ อ่ะให้เวลาคิดก่อน อ่ะพร้อมยัง เพื่อนๆดูดีๆนะ อ่ะเริ่ม
ปลาตัว
ปลาอะไรลูก
ปลาใหญ่
ปลา ปลาอะไร
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่
ปลาเล็ก
กิน
ปลาเล็ก
ปลา เล็กอ่ะประโยคที่หนึ่งอ่ะจี๊ดทบทวนใหม่ท่าอะไรนะลูกเอาชัดๆเลย อันนี้คือ
ปลา
ปลาอ่ะต่อไปจี๊ดใบ้ไง
ใหญ่
ใหญ่ ยังไงต่อ
กิน
กินต่อไปคือ
ปลา
ปลา
เล็ก
เล็กอ่ะประโยคที่หนึ่งคือ
ปลาใหญ่ กินปลาเล็ก
ปลาใหญ่ กิน ปลา เล็ก อ่ะอันนี้คือประโยคที่หนึ่งนะคะต่อไปอ่ะประโยคที่สอง จะตอบถูกไหมเนี่ย อ่ะอันนี้น่าจะใกล้ๆเคียงกับพวกเรา อ่ะทำท่าลูก
ลิง กิน กล้วย
ลิงกิน
กล้วย
อ่ะทำไมลิงต้องกินกล้วยลิงกินไอติมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันเป็นอะไร
เป็นไหว
เป็นหวัดลิง กิน
กล้วย
กล้วยอ่ะประโยคสุดท้าย อ่ะประโยคสุดท้าย อะไรนะ ตัวอะไรตัวอะไร กระต่ายกระต่ายทำอะไรลูก เออประโยคที่สามคือ กระต่าย กระโดดอ่ะปรบมือให้ตัวเองและเพื่อนผู้การนอกห้องอ่ะเชิญเข้าที่ค่ะ อ่ะทีนี้นะคะเราได้ถอดรหัสจากคำใบ้สามประโยคคือประโยคที่หนึ่งปลาใหญ่กินปลาเล็กประโยคที่สองลิงกินกล้วยและประโยคที่สามกระต่ายกระโดดทีนี้เด็กๆดูประโยคดีๆนะ เด็กๆนึกถึงเมื่อวานชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนว่า ส่วนประกอบของประโยคหนึ่งมีภาคประธานและสองคือภาคแสดงอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหาความแตกต่างของสามประโยคนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็กมีประธานไหมคะ มีประธานคือ เออปลาใหญ่เป็นประธาน กินเป็นอะไรลูก
เป็นกรรม
เฮ้ยกินเออกินเป็นกี ยาปลาเล็กถูกปลาใหญ่กินปลาเล็กเป็น อ่าเก่งมากเป็นกรรมต่อไปประโยคที่สองลิงกินกล้วย ลิงเป็นอะไรคะลูก อ่าลิงเป็นประธานกินเป็น กิ ยากล้วยถูกลิงกินกล้วยเป็น กรรมอ่าต่อไปประโยคสุดท้ายกระต่ายกระโดดกระต่ายเป็นอะไร กระต่ายเป็นประธานกระโดดเป็น กริยา ครูพลอยถามต่อว่าประโยคที่หนึ่งสองและสามประโยคอะไรแตกต่างจากข้ออื่น ข้อที่สามแตกต่างเพราะว่าไม่มีอะไร เอออันนี้คือไม่มี ไม่มีกรรม แตกต่างจากเพื่อนถูกไหมคะประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองมันมีอะไรด้วยลูก มีกรรมมีประธานกริยาแล้วก็มีกรรมแต่ประโยคที่สามมันไม่มีกรรมอ่ะต่อไป ทีนี้แหละทุกคนต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะคะเออ ครูจะพาพวกเราทำกิจกรรมกะหล่ำปีชี้ประโยค รู้จักกะหล่ำปีไหมลูก อ่ะครูพลอยมีลูกบอลสมมุติมาให้ อันนี้เป็นกะหล่ำปี กิจกรรมกะหล่ำปีชี้ประโยคครูจะเปิดเพลงไปเรื่อยๆจะเต้นก็ได้ครูไม่ว่านะคะเมื่อกะหล่ำปีส่งไปแล้วเพลงหยุดอยู่ที่ใคร ให้คนนั้นแกะกะหล่ำปีออก ในกะหล่ำปีมันจะมีคำ คำในกะหล่ำปีเด็กๆต้องเอามาแต่งเป็นประโยคอ่ะพร้อมยัง พร้อมยัง
แล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วเพลงมา
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับออกมาชมกันได้
อ้าว อ้าวเริ่มนะไปทางไหนดีอ้าวรับลูก ส่งต่อไปเรื่อยๆเออ เออ อย่าให้ออกหน้าต่างนะลูก อ่าโอเคคนแรกอายืนขึ้นค่ะลูก คนแรกยืนขึ้นแล้วแกะเลย อ่ะดูซิได้คำว่าอะไร ได้คำว่าโรงเรียน อ่าโรงเรียนหนึ่งประโยคว่ายังไงดี
ฉันไปโรงเรียน
ฉันไปโรงเรียนได้ไหมคะลูกอ่ะปรบมือให้เพื่อนอ่ะต่อไป เออเออ โอ้ เบาๆลูกเบาๆ อ้าว คนใกล้คนใกล้ตัวอ้าวประโยคที่สองคำว่าอะไร คำว่าลูกช้างลูกช้างแต่งประโยคได้ยังไงดี
ฉันชื่นชอบ
ฉันชื่นชอบลูกช้างได้ไหมลูก ได้เอาปรบมือให้เพื่อนเอาไปต่อคนที่สาม เออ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 อย่าอย่าออกหน้าต่างลูก อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อ้าวอยู่ที่จุ๋ย อ่ะจุ๋ยแกะค่ะลูกแกะเลยยืนขึ้นด้วยลูก ได้คำว่าอะไร
ไหนอะ
ไหนได้คำว่า
ว่ายน้
ว่ายน้ำอ่ะจุ๋ยหนึ่งประโยคกับปะว่ายน้ำ อะไรดี ฉันชอบว่ายน้ำได้ไหมคะได้อ่ะปรบมือให้จุ๋ยอ่ะต่อไปลูกบอลหนึ่งมาพายกำลังปีอยู่ไฮ อ่ะไปเด้อ อ่ะส่งไปเรื่อยๆ อ้าวอยู่ที่ใคร อ่ะอยู่ที่อาร์ตอยู่ที่อาร์ต อ่ะอยู่ที่อาร์ต อาร์ตแกะค่ะลูกอาร์ตยืนขึ้น อาร์ตได้คำว่า
กินข้าว
กินข้าวอาร์ตหนึ่งประโยคกับกินข้าวว่ายังไง
ฉันกินข้าว
อะไรนะ
ฉันกินข้าว
ฉันกินข้าวได้ไหมได้เอาปรบมือให้อาร์ตหน่อย อ่ะต่อไปไปต่อไป เออไม่น่าเลย ไม่สาบางพง เออเออเอออ่ะคุณโยนให้ เออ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  อ้าวอยู่ที่ทองคำอ่ะทองคำแกะยืนขึ้นลูก อ่ะทองคำแกะ
ไปไหนเลย
อ่ะ คำว่าอะไรเนี่ย กวาดบ้านทองคำแต่งประโยคกวาดบ้านว่าไง
ฉันช่วยแม่กวาดบ้าน
ฉันช่วยแม่กวาดบ้านได้ไหมคะน่าตบมือให้ทองคำหน่อยอ่ะอีกคนนึงคนสุดท้าย เออ เออเขาจะเป็นผู้โชคดี เออ เจ้าเจ้า อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออ อ้าวอยู่ที่ใคร อยู่ที่ใคร อ่ะนิว ได้ประโยคว่ายังไงได้คำว่าอะไรเนี่ย ได้คำว่าหมอได้คำว่าหมอ
ฉันเป็นหมอ
ฉันเป็นหมอเอาปรบมือให้เพื่อนปรบมือให้เพื่อนนะคะอ่ะเด็กๆสังเกตนะว่า ประโยคที่เพื่อนแต่งมา บางประโยคมีมีกรรมนะ ไม่มีบางประโยคมีกรรมนะมีนะคะทีนี้มันก็จะสืบเนื่องกับเรื่องที่ครูจะสอนในวันนี้เด็กๆดูบนทีวีเห็นไหมคะ อ่าบนทีวีมันเป็นเรื่องอะไร เรื่องของประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนมันก็คือเป็นส่วนประกอบของประโยคนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งประโยคกันอันนี้ทบทวนนะคะโครงสร้างของประโยค ประโยคที่เรารู้กันไปชั่วโมงที่แล้วว่ามันประกอบไปด้วยสอง ภาคสองส่วนภาคที่หนึ่งเรียกว่าภาค ประธานภาคที่สองคือ ภาคแสดงเด็กๆคะในภาคประธานมันก็จะมี ประธานในภาคแสดงประกอบไปด้วย กริยาและ กรรมเก่งมากอ่ะต่อไป ส่วนประกอบของประโยคที่เราเรียนไปแล้ววันนี้มาทบทวนเพื่อที่เราจะแต่งประโยค ประโยคสองส่วนกับประโยคสามส่วนนั่นเอง อ่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันประโยคสองส่วนคืออะไรคะ
คือประโยคที่ประกอบด้วยประธานและกิริยา
อื ม
ซึ่งบางประโยค
อาจมีบทขยายของแต่ละส่วนรวมอยู่ด้วยนั่นหมายถึงว่าประโยคสองส่วนนอกจากประกอบไปด้วยประธานและกริยาแล้ว ประธานเนี่ยสามารถมีส่วนขยายได้ไหมคะ ได้กริยาสามารถมีส่วนขยายได้ไหมคะได้เช่นเดียวกัน อ่าต่อไปทีนี้เป็นตัวอย่างนะคะฝนตกอะไรเป็นประธาน อะไรเป็นกริยา ฉันเดินอะไรเป็นประธาน
ฉัน
อะไรเป็นกริยา
เดิน
ผู้ชายพูดจาอะไรเป็นประธานลูก
ผู้ชาย
ผู้ชายกริยาคือ
ผู้จา
น้องหัวเราะอะไรเป็นประธาน
น้อง
กริยาคือ เอออันนี้เป็นประโยคกี่ส่วน
สองส่วน
สองส่วนเก่งมากอ่ะต่อไป ต่อไปเป็นประโยคสามส่วนอ่านพร้อมกัน ประโยคที่ประกอบด้วย เออซึ่ง
บางประโยคอาจมีบทขยายของแต่ละส่วนรวมอยู่ด้วย
อ่ะโอเค ประโยคสามส่วนมันจะมีอะไรเพิ่มมาจากสองส่วนนะลูก เพิ่มอะไร เออ เพิ่มกรรมเหมือนเดิมเลย ประธานอาจมีส่วนขยายประธานได้นะ ได้กริยามีส่วนขยายกริยาได้ไหมคะ ได้กรรมมีส่วนขยายกรรมได้ไหมได้ได้เช่นเดียวกัน อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคสามส่วน ฉันกินขนม ประธานคือ กริยาคือ กรรมคือ
ขนม
อ่ะพ่อตัดต้นไม้ประธานคือ กริยา
ตัด
กรรม
ต้นไม้
แม่อ่านหนังสือประธานคือ
แม่
กริยา
อ่าน
กรรม
หนังสือ
เออพี่ชายขายอาหาร พี่ชายคือ ประธาน ขาย กริยา อาหารเป็น เออถูกต้องนะคะอ่ะต่อไป เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันวิเคราะห์สิจะทำได้ไหมเอ่ย ประโยคที่หนึ่งนักร้องร้องเพลง ประธานคืออะไรลง
นักร้อง
กริยา
ร้อง
กรรม เออ นักร้องร้องเพลงสองนุ้งหนิงซื้อขนมเค้กประธานคือ
หนู
กริยา
ซื้อ
กรรม
ขนม
เก่งมาก ลูกช้างกินอ้อย ประธานคือ
ลูกช้าง
กริยา
กิน
กรรม
อ้อย
น้องกวาดบ้านประธานคือ
น้อง
กริยาคือ กรรมคือ และสุดท้ายหมอรักษาคนไข้ประธานคือ
หมอ